สุโขปุญญัสสัตอุจโยการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล
วัดป่าโนนสว่าง ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ขอเชิญสาธุชน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิรองรับพระเถระ ทอดถวายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประธานฝ่ายสงฆ์ พระมหาถนอมสุจิตโต ประธานกฐินหลัก คุณนฤชน สริงคารสุภกุล คุณสิริการสมวิวัฒน์ชัย และเด็กหญิงพิมนดา มงคลปิยโรจน์ ประธานกฐินร่วม คุณทวัชชัยศรีสวัสดิ์พร้อมครอบครัว คุณทัศยาวงพล ผู้ใหญ่สายสมรวรรณชมพู จากอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ประธานอุปถัมภ์บริษัทโปรแคร์สเปเชียลตี้จำกัดคุณวรัตน์ทรงรุจิรพัฒน์กำหนดการ สิบเก้า ตุลาคม เวลา สิบเก้า นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน ยี่สิบ ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้า นาที พิธีทอดผ้ากฐินและทอดผ้าป่าสามัคคี จึงขอบอกบุญเชิญชวน สาธุชนคนใจบุญ ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี เจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี เจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อจองเป็นเจ้าภาพ หรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระมหาถนอมสุจิตโต ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม ห้า สอง สอง หก หก สาธุชนผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารออมสิน เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสว่าง ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทวนทุกประการทุกท่านเทอญ
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ